เข้าใจไหม
เข้าใจเลยใครตีเล็งแม่ก็ลิงกับลิงแตก
ดี
เออเออ
เข้าใจกูไหม
เออกูรู้แล้วชิบหายชิบหาย
เขาด่าฉันอย่านั่งหัวเราะกันนะ
อยู่ไม่ชอบคนพูดเพราะใช่ไหมขอ
เฮ้ย
โง่นะไอ้ควายโง่นะไอ้ควาย
มองเหี้ยอะไรล่ะ
อุ้ย มึงด่ากูอ่ะมึงพูดว่าอะไรนะ
ถามว่ามึงมองเหี้ยอะไร
มึงไม่ต้องไหว้มึงพูดสองรอบแล้วไอ้เด็กนี่
ว่าไงวะ
กูชอบแบบนี้ จัดหนักๆมา
เออกูก็ถนัดไอ้สัส
ในเมื่อดีไม่ได้ไม่ต้องดีมัน ต่อจากนี้กูคือโจร เรียกกูว่าเสือดำ มึงจำเอาไว้นะ สิ่งที่กูเกลียดและกูไม่ชอบ ไอ้พวกปากปราศัยใจเชือดคอ ของคนในเมืองหลวง กูไม่อยากได้ยิน จ๊ะจ๋า คุณขาครับผม อย่าเสือกพูดกับกูเสือดำมันจะมีแค่ ไอ้และอี มึงกับกูเท่านั้น มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจ เข้าใจจ้ะพี่
เข้าใจครับพี่เหรอ กูถามพวกมึง เข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจแล้วจ้า
บัดซบ หูมึงแตกเหรอ ฮะ กูไม่ชอบกูเกลียดไงกูเลี่ยน กูไม่อยากได้ยินแบบนี้ มึงตอบกูชัดๆว่ามึงเนี่ยเข้าใจกูไหม
เออกูรู้แล้วชิบหาย
เขาด่าฉันอย่านั่งหัวเราะกันนะ สนุกมากใช่ไหม <laughs> เออ มึงต้องพูดแบบนี้ที่กูชอบ กูเลี่ยนจ้าจ๋ากูไม่ชอบไม่ได้ยิน เข้าใจไหม ไอ้ดาว ยืนนี่ มึงตอบพ่อชัดๆว่ามึงเข้าใจไหม
เข้าใจเว้
ชัดๆดังๆอีกรอบเข้าใจไหม
เข้าใจเว้ยใครตีเล็งแม่ก็ลิงกับลิงแตก
ดี
เออ
ไอเด็ก มึงเข้าใจพ่อไหม
เข้าใจครับพ่อ
ไอเด่นไอ้ปัด
ใจเย็นๆสิ
มึงบอกลูกมึงด้วย อย่าเสือกพูดพ่อกับกู กูไม่อยากได้ยิน
ใจร้ายขนาดนี้วะลูกยังจะตบเออขนาดลูกแม่งยังจะตบเลยแม่งโหดร้ายมากพี่
ตัวอย่างนี้เห็นแล้ว กูไม่ชอบอะไร เกลียดอะไร กูหวังว่าพวกมึงทั้งหมดคงเข้าใจกู
เข้าใจขอรับ
เข้าใจครับเหรอไอ้บัตรไม่ฟังเลยอ่ะไอ้
เข้าเข้า
ไอ้
ไอ้พวกโง่เขาก็บอกอยู่ไม่ชอบคนพูดเพราะใช่ไหมขอรับ
เฮ้ย
โง่นะไอ้ควาย
โอ้โห
ตายไหมล่ะ
เก็บไว้
ตายไหม
เหลือตัวเดียวแล้ว
มองเหี้ยอะไรล่ะ
มึงเห็นไหมเนี่ย ถ้าปรบมือชอบใจเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย มึงด่ากูอ่ะมึงพูดว่าอะไรนะ
ถามว่ามึงมองเหี้ยอะไร
มึงไม่ต้องไหว้มึงพูดสองรอบแล้ว ไอ้เด็กดี
ว่าไงวะ
ดีมากกูชอบแบบนี้ จัดหนักๆมา
เออกูก็ถนัดไอ้สัส
ใครปรบมือฉันจำได้แล้วเจอกันได้ก่อน ดี มึงต้องพูดกันแบบนี้ จำไว้นะ สิ่งที่กูเกลียดที่กูไม่ชอบอย่าเสือกทำอีก ขุนเดช มึงทำครอบครัวต้องชิบหาย สิบปีแก้แค้นยังไม่สาย สักวันหนึ่ง กูจะกลับมาเหยียบที่นี่ และวันนั้น จะเป็นวันตายของมึงไอ้ขุนเดช เตรียมตัว สมบูรณ์ ขอจบประวัติ ของ อัศวิน